ครับอันนี้ก็เป็นบอร์ดของ M AM ทู นะครับ เอ็ม ทู เอ็น เอ็กซ์ นะครับ ก็ตามที่ลูกค้าสั่งมานะครับ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงที่เปิดทิ้งไว้ก็ โอเคนะครับ สภาพบอร์ดบอกว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีแตกไม่มีบิ่นแน่นอนครับ ก็คืออันนี้ test ลง Windows กันจริงๆนะครับ ก็ทดสอบกันจริงๆนะครับ ลง driver ครบนะครับทุกตัว ก็เป็นบอร์ดที่ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ driver ครบทุกตัวแน่นอน การทำงานก็ถือเป็นปกตินะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรติดขัดนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรถือ ในขั้นตอนการตรวจสอบในขั้นตอนการจัดส่ง ถือว่าบอร์ดตัวนี้โอเคนะครับ ฝาหลังมีให้นะครับ ก็เป็นบอร์ดที่พร้อมจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะครับ